ครับนะคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์มีความรู้นะครับ ใครอยากรู้ก็ตั้งใจดูนะครับ ตัวนี้เป็นรอก ที่เจ้าของรอกส่งมาเนี่ยเขาซื้อมือสองมานะครับ ซื้อมาแล้วเนี่ยแขนมันจะหมุนหมุนแล้วมันจะรู้สึก แน่นเนี่ยตึงจังหวะหนึ่งนะแล้วก็หายไปแล้วก็ลื่นนะลื่นลื่นแล้วก็แน่นแล้วก็ลื่น แล้วก็แน่นแล้วก็ลื่นอย่างเงี้ยมันจะแน่นจังหวะหนึ่งนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ย เขี่ยก็ อันนี้ผมล้างประกอบแล้วนะล้างประกอบแล้วนะ เขี่ยก็ยังเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมตึงๆนะครับ spool ตึงไหมไม่เกี่ยวนะเนี่ย spool ผมล้างให้อย่างลื่นเลยเห็นไหม เนี่ย tatula ปี20นะไหลๆหยุดแบบ slow slow เลยนะไม่ได้หยุดจึ๊กนะนี่หยุดแบบไหลๆ slow slow นุ่มๆเลยนะเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวเรื่อง spool อะไรนี่เป็นที่แขนชุดแขน นะครับเนี่ยหมุนแค่นี้ ปกติรุ่นนี้ผมล้างลื่นกว่านี้เยอะเลยนะ เดี๋ยวมาแกะให้ดู ผมคุยกับเจ้าของแล้วเจ้าของรอกให้เอาออกนะมัน ที่มันแน่นเนี่ย มันแน่นกับคลิกเสียงเนี่ย นะฮะคลิกเสียงปลาลากลืมให้ดูเนี่ยนะไปใส่มา เขาไม่ใช่เขาไปใส่มาเขาซื้อมือสองแล้ว เจ้าของเก่าเขาใส่มานะครับพอเขามาจับรอกใช้แล้วมันแปลกๆเขาส่งมาให้ผมเช็คนะ เนี่ย ผมก็พยายามจะเอาคลิกเสียงไว้แล้วพยายามแก้ให้หายนะแต่ก็ไม่หายนะสุดท้ายคุยกันแล้วก็คือต้องเอาออกเพราะถ้าไม่ออกใช้ไปเรื่อยๆเฟืองจะขึ้นมือเร็วนะครับ เฟืองจะขึ้นมือเร็ว อ่ะตรงนี้ขอข้ามไปก่อนนะเปิดฝา อ่ะเนี่ยนะครับเนี่ย มันแน่นไอตัวคลิกเสียงเนี่ย นี่ผมล้างใส่ จระบี iOS น้ำมัน iOS อย่างดีเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยล้างแล้วหนืดแบบนี้เลยนะผมก็ไม่สบายใจแล้วทีนี้ นะว้าวุ่นแล้วทีนี้ล้างแล้วหนืดนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะเพราะที่มันแน่นนะครับเพราะมันแน่นเพราะว่าไอ้ตัวคลิกเสียงนี่แหละนะครับตัวที่ทำให้ ผมจะบอกว่าปกติ เฟืองทองเหลืองนะ เวลาดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราตั้งร่องตรงเนี่ยเราปล่อยมันต้องตกเห็นไหม เนี่ยติดเลย จะระดับไหนก็ติดเลยนะครับนี่พอเอาคลิกเสียงออกเห็นไหม พอระบบคลิกเสียงออกเท่านั้นแหละนะ เดี๋ยวนี้ออกก่อน ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกเดิม เนี่ยพอที่เสียงออกเห็นไหมเฟืองอ่ะเห็นไหมมันหล่นได้ผมปล่อยมือไม่ได้นะถ้าปล่อยมันจะหล่นเลยเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันกระแทกกัน เนี่ยผมจะปล่อยให้ดู เนี่ยถ้าระบบของรอกที่ปกตินะ เราปล่อยแม้มันจะหล่นอย่างนี้เลยมันจะหล่นเนี่ยปล่อยหล่นนะ ปล่อยหล่นเมื่อกี้ใส่ตรงนี้ ไม่หล่นเพราะว่าสปริงนะครับ มันไปล้างอยู่นะครับมันไปล้างอยู่ทำให้ พอเราประกอบเสร็จเราหมุนแล้วมันจะรู้สึกดุ้งดุ้งดึกดึกนึงแล้วก็หลวมไปแล้วก็มาแน่นดึกนึงเนี่ยอย่างเงี้ยรอกใครเป็นแบบเนี้ยนะครับถ้ายังใช้อยู่ระวังนะครับเฟืองมันจะขึ้นมือเร็วมากนะ มันต้องปล่อยตกแบบนี้นี่แบบนี้อันนี้ผมก็คุยกันกับเจ้าของแล้วนะว่า เนี่ยผมได้เปิดอีกรอบหนึ่งนะผมประกอบเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วใส่ ABS อย่างดีเลยนะ คุยอีกรอบหนึ่งก็คือผมจะเอาตรงนี้ออกเลยนะชุดเนี้ย เอาตัวเนี้ยออกนะครับแล้วก็เอาแผ่นกดเบรกเดิมของ Tatula เนี่ยฮะมาใส่ให้แต่ไอตัวฟันตรงนี้ผมจะไม่เอาออกนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะไปยุ่งนะครับจะเพราะว่าเอาออกอะไรเนี่ยไปงัดไปอะไรเดี๋ยวเฟืองจะเสียหายอีกผมไม่อยากไปทำตรงนั้นนะครับผมก็จะเอาแค่แผ่นกดเบรกเดิมนะใส่เข้าไปนะครับ นะ เดี๋ยวผมหาแผ่นกดเบรกก่อน มาแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ จะใส่แผ่นกดตัวนี้ลงไปของเดิมมันนะ ปึ๊บนี่ เห็นนะแค่นี้ ดูนะของเดิมมันแผ่นกดเดิมเห็นไหมปล่อยตก นี่ ระบบที่ถูกต้องนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะทำรอกนะ ครับนี่ เห็นไหม นี่ผมก็จะใส่ตัวนี้กลับไป ไอ้ตัวนี้ก็ถอดทิ้งนะครับ ทำให้รอกมีปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองหมุนให้ดูนะว่าแขนจะลื่นกว่าตอนต้นคลิปที่ผมหมุนให้ดูไหม โอ้โหสรุปตัวนี้ ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจเลยนะครับ เป็นเคสที่น่าสนใจคือผมใส่แล้วเมื่อกี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมุนแขนนะครับ มันก็ยังมีความรู้สึกดุ้งๆแผ่วๆอยู่นะครับ ผมถ่ายมือนึงนะจับมือนึงขออภัย นะ ดูนะ ผมมาเช็คดูเนี่ยเห็นไหม ดูให้ดูตรงร่องฟันตรงนี้นะฟันกับแผ่นกดเบรกนะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงห่างแล้วก็ช่วงชิดนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนเสาให้ มันจะมีช่วงห่างกับช่วงชิด เนี่ยห่างนะ เนี่ยอันนี้มันชิดละเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูตรงปลาย มันจะมีช่วงห่างกับช่วงชิดนะครับ ใครไม่เข้าใจผมก็อธิบายได้แค่นี้นะ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็ต้อง เนี่ยมันจะมีช่วงห่างกับช่วงชิดนะครับ มันก็เลยยังมีความรู้สึก ดุ้งดุ้งแผ่วๆอยู่นะครับแต่ดีกว่าที่ตอนใส่ไอตัวสีแผ่นสีน้ำเงิน นะครับดีกว่าเพราะว่า เฟืองมันปล่อยตกแล้วแต่พอเราหมุนเนี่ยมันช่วงมันชิดเกินไปนะครับมันเลยทำให้ ไอ้แผ่นเนี้ยกับตัวฟันที่เขาใส่คลิกเสียงมาเนี่ย มันใกล้กันนะครับมันเลยไปเบียดเฟืองอยู่แผ่วๆนะครับ ทีนี้ผมก็เลยถอด ออกมานะครับ ต้องถอดสรุปต้องเอาออกนะครับไอ้ฟันคลิกเสียงเนี่ยต้องเอาออก โอ้โหเคสนี้นะผมรื้อหลายรอบเลยผมเสียจระบีไปหลายครั้งแล้วเนี่ย3 ครั้งแล้วเนี่ย นะฮะ3 ครั้งแล้วเนี่ย iOS <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาออกนะแล้วเดี๋ยวผมประกอบกลับไปใหม่ทีนี้ก็ คิดว่าน่าจะหายแหละเพราะว่าหมุนอย่างเงี้ยผมหมุนดูแล้วมัน drop ลงไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่ายังมีความรู้สึกอยู่ซึ่งผมเป็นคนละเอียดนะครับ ไม่ปกติไม่เนียนจริงคือก็ต้องคุยกับเจ้าของรอกให้แก้ไขให้มันจบนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวทำให้นะครับ รอบนี้จบเลยเดี๋ยวออกก่อนต้องเอาไอ้ฟันตัวนี้ออก เอาออกเรียบร้อยครับนะ วิธีเอาออกผมก็ไป search ดูใน YouTube นะแสดงว่ามีคนเอาออกหลายคนเหมือนกันนะผมไป search ดูนะเขาบอกว่าให้เอาไดร์เป่าผมพอดีลูกสาวผมมีไดร์ลูกสาวนะเอาไดร์เป่าผมลูกสาวมาให้ความร้อนมันนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาปลายเหล็กแหลมๆงัดมันก็เด้งออกเลยนะ ก็ยังดีนะไม่เสียด้วย ไม่เสียด้วย เดี๋ยวได้ให้เจ้าของรอกเอาไปขายต่อได้นะเผื่อใครอยากเอาไปใส่ติดนะนี่นะ <laughs> โอเคเนี่ย เฟืองก็ไม่เสียนะครับ วิธีเอาออกนะครับให้ความร้อนนะครับเอาไดร์เป่าผมนะครับผมก็ไป search ดูมาเหมือนกันแหละแสดงว่ามีคน เอาออกไปแล้วนะฮะมีคนทำคลิปเอาออกอยู่วิธีเอาออก ก็เรียบร้อยเดี๋ยวมาใส่ก็น่าจะจบแล้วแหละนะไม่มีปัญหาอะไรรอบปกติหมดมันก็มีแค่ตรงนี้แหละ ระบบเนี้ยที่มันผิดปกติมันนะครับ แขนมันหมุนแล้วมัน แน่นนะครับ ติดดึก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 จังหวะหนึ่งนะใครติดแล้วไม่เจอนะแสดงว่าคุณโชคดีนะครับคุณโชคดีนะครับ ไอตัวนี้ก็ถือว่าโชคร้ายแล้วกันนะไม่ได้เป็นไม่ได้ ผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกับระบบพวกนี้นะถ้าคนไหนติด เขาใช้ได้ดีปกติก็มีนะครับบางตัวมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะส่งมาแก้ได้นะครับ อ่ะก็จบแล้วนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยโอ้โหผมเสียจระบีไป3รอบตัวนี้นะกับรอบตัวนี้ เนี่ยนะครับกลับมาระบบเดิมๆ standard ของมันนะหมุนลื่นๆเงียบนิ่มๆเลยนะแขนหมุนนี่เบาๆนะเนี่ยงานผมออกจากงานผมนี่แขนมันจะเบาอย่างนี้แหละนะ ไอตัวนี้ประกอบรอบแรกโอ้โหตึงสะดุดผิดปกติผมเราเป็นช่างนะเราเจออะไรผิดปกติเราก็ต้องบอกเจ้าของรอกนะถ้าเราไม่บอกอะไรเขาก็ไม่รู้เราเจอเราก็ต้องบอกนะว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันติดเพราะไอ้นี่อย่างนี้นะต้องจะทำไหมจะแก้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้เจ้าของรอกเขาฟังผมเขาก็ให้ผมแก้นะถอดออกเรียบร้อยนะครับ หายเนี่ย นะครับ เนี่ย เนียนๆเลยนะ นี่ลอกออกจากมือผมไปนะต้องอย่างนี้เห็นไหม ลื่น เนี่ยจบ นะครับ เห็นนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ แก้ปัญหาทุกอย่าง